บ้างดีกว่าคุณผู้ชมขาคู่รักอย่างพี่หลุยพี่นุ่นดีใจน้ำตาคลอเลยหลังจากไปเช็คร่างกายแล้วคุณหมอว่าเฮ้ยพร้อมลุย
ค่ะ อืม ว้ายข่าวดีเหมือนกัน
นะคะ ศรีภรรยาพี่นุ่นรมิดาเนี่ยสุขภาพพร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นคุณแม่นะคะคุณผู้ชมนี่เขากอดกันกลมเลยงานนี้ว่าที่คุณพ่อยิ้มหน้าบานเลยเพราะว่าอะไรใจเนี่ยอยากจะมีลูกเต็มทนเต็มทีแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่กดดันนะไม่กดดันศรีภรรยาคนสวยเอาที่คุณนุ่นพร้อมเมื่อไหร่ก็ออกสตาร์ทปั๊มกันเมื่อนั้นละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จ้ะ
ส่วนภาพอุ้มเด็กแบเบาะนะพี่หลุยเขาบอกว่าเป็นหลานค่ะหลานของทางฝั่งบ้านของพี่นุ่นเขาที่ชัยภูมิแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
อ๋อคนเข้าใจผิดเนาะ
ซ้อมอุ้มเอาไว้ก่อน
ดูเหมาะอยู่นะดูได้นะ
เออ จริ ง
ก็เหมาะอยู่
ซ้อมอุ้มไปก่อน
ก็แจงเอาไว้บอกว่าอนาคตเราเนี่ยนะมันก็อยากจะมีแล้วล่ะนะไอ้เรื่องลูกเนี่ยแต่ถามว่าอยากมีกี่คนพี่หลุยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอมีสักสองจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันแต่มาทีเดียวเป็นแฝดเลยก็ยิ่งดีหรือว่าจะมาทีละคนยังไงก็ได้คุณพ่อแฮปปี้อยู่แล้วจ้า
เออ อืม อา เออ อืม
ไม่ถือฤกษ์ครับคือผมขอแค่ให้ขอให้ได้มีลูกสักคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
น่าจะปีหน้า
โดยประมาณนั้นครับหมายถึงว่าถ้าเขามีสองคนก็คงดี เพราะว่าผมคิดว่าสองคนเนี่ยมันก็คือประมาณโอเคแล้วมันก็คือได้เป็นเพื่อนกันได้ดูแลกันคือถ้ามาแฝดก็เยี่ยมมาคนเดียวก็เยี่ยม
เอ๊ะหรือจะแฝดหลานแฝด
มากี่คนก็ได้
ขอให้มาเถอะนะ
โอ
ว่าที่คุ้ณพ่อเขาพร้อมจะอุ้มเบบีเสมอ
ค่ะ
ใช
ดีใจนะคู่
่
ค่ะ
นี้เขาลุ้นมานานนานคุณผู้ชม
ขอให้สมหวังสักทีนะคะรอลุ้นไปพร้อมกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ